จ่อไปใกล้ๆครับถ้ามีไฟมันจะขึ้นแดงและร้องถี่แบบนี้ ต่อไปนะครับเราจะเปิดในขณะที่จอตรงนี้เปิดแล้วข้างหลังเปิดก็ได้กดค้างนะไฟฉายติดกดค้างทีไฟฉายดับมิเตอร์วัดไฟแบบ auto กดปุ่มสีแดงค้างเพื่อเปิดเครื่องครับ มันจะขึ้น auto กดปุ่มขวาเพื่อเปิด backlight ครับวัดสายไฟขาดไม่ขาดครับ เส้นนี้สายไม่ขาดร้องตีดไฟขึ้นสีเขียวขึ้นเป็นโหมดวัดตีดนะครับถ้าสายไฟขาดเราวัดปุ๊บ มันก็จะนิ่งลักษณะนี้ถ้า มันถึงการมันก็จะตีดแบบนี้นะครับวัดวงจรวัดสายไฟนะครับต่อไปนะครับ วัด ดี ซี วัดแบตเตอรี่วัดไฟกระแสตรงนะครับแบตเตอรี่ยี่สิบเอ็ดโวลต์ได้ยี่สิบกว่าโวลต์นะครับถ้าเราต่อผิดทางนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นเครื่องหมายลบ นะครับขึ้นแรงดันแล้วก็เครื่องหมายลบนะครับวัดถ่านไฟฉายตัวนี้ หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับลบต่อลบบวกต่อบวกก็ขึ้น หนึ่งจุดห้า โวลต์นะครับ วัด หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับสามโวลต์กว่า นะครับ ถ้าเราต่อผิดทางบวกใส่ลบลบใส่บวกมันก็จะขึ้นเครื่องหมายติดลบเป็นโหมด วี ดี ซี นะครับไฟฟ้ากระแสตรงทีนี้ไฟบ้านไฟกระแสสลับไฟปลั๊กไฟเราสองร้อยกว่าโวลต์นะครับนี่มันก็ได้สองร้อยกว่าโวลต์นะครับแล้วขึ้นเป็น เอ ซี นะครับ ประมาณนี้แล้วมันยังวัดโอห์มได้ด้วยนะครับความต้านทาน ความต้านทานยังจำได้ไหมดำตาลแดงส้มเหลืองเขียวน้ำเงินม่วงเทาขาวทองเงินนี่จำได้แม่น <laughs> ผมเรียนอิเล็กทรอนิกส์มานะครับ อาร์ สามขีดนะครับน้ำตาลดำแดง หนึ่ง เค น้ำตาลดำส้ม สิบ เค นะครับไปไล่ดูจำกันได้เปล่า ปึ๊บ หนึ่ง เค นะครับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด เค นะครับก็เกือบเกือบ หนึ่ง เค ถูกต้องนะครับต่อไป สิบ เค นะครับดำน้ำตาล ส้ม ก็ได้ เก้า เค นะครับตัวนี้ สิบ เค ได้ เก้า เค กว่าก็โอเคนะครับ ไม่ใช่ดำน้ำตาลส้มเนี่ยน้ำตาลดำส้ม <laughs> น้ำตาลดำส้มกับน้ำตาลดำแดงนะครับอันนี้ หนึ่ง เค อันนี้ สิบ เค จำจำวิธีการอ่านค่า R ได้ไหมสองอันแรกนี่คือหลักนะครับ ดำน้ำตาลนี่คือหนึ่งน้ำตาลนี่คือหนึ่งดำนี่คือศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ตัวที่สามคือตัวคูณนะครับแดงดำน้ำตาลแดงแดงคือร้อย หนึ่ง ศูนย์ สองตัวหน้าหนึ่ง ศูนย์คูณตัวหลังหนึ่ง ศูนย์คูณร้อยก็ได้ สิบคูณร้อยได้เท่าไหร่ ได้พันหนึ่งก็คือ หนึ่ง เค อ่าถูกต้องนะครับ ดำน้ำตาลนี่คือสิบส้มดำน้ำตาลแดงส้มส้มพันพันคูณสิบก็ได้เท่ากับ สิบ เค ใช่ไหมครับ หนึ่ง เค กับ สิบ เค ตรงตามที่เราวัดเมื่อกี้นี้ใครงงช่างมันนะครับให้พวกเด็กอิเล็กมันเข้าใจก็พอ <laughs> ปิดจอ backlight ครับกดตัวนี้ปุ๊บไฟจะดับนะครับข้างหลังมี หลอดไฟฉายเล็กๆให้ด้วยนะครับกดตัวนี้ค้างไฟจะติดนี่เอาไว้ส่องหน้างานนะครับกดอีกทีนึงดับถ้าตู้มืดๆอ่ะถ้ามันมืดๆอ่ะ ตู้ตู้สับอ่ะใช้ตัวนี้ก็โอเคมองเห็นแล้วนะครับเนี่ยไฟ backlight จริงๆมันจะสว่างอยู่นะพอสมควรอ่ะ ต่อไปนะครับ เราจะเปิดในขณะที่จอตรงนี้เปิดแล้วข้างหลังเปิดก็ได้ กดค้างนะไฟฉายติดกดค้างทีไฟฉายดับนะครับ ต่อไป NCV นะครับ วัดวัดสายไฟเช็คไฟเช็คตู้ control ทั้งหลายแล้วว่าไฟรั่วหรือเปล่ากด NCV ค้างครับ ว่ามันมีไฟวิ่งหรือเปล่าจ่อไปใกล้ๆครับ ถ้ามีไฟมันจะขึ้นแดงและร้องถี่แบบนี้ ถ้าไกลๆอ่ะยังไม่เจอ ถ้าไปใกล้ๆสายไฟนะนี่ ถ้ามีไฟมันก็จะร้องลักษณะนี้ กดค้างอีกทีหนึ่งกลับเข้าโหมด auto เราจะวัดอะไรก็ได้ เราไม่ต้องเปลี่ยนโหมดเลย มันขึ้นของมันเอง มันวัดของมันเองทั้ง เอ ซี และ ดี ซี และโอห์ม และเช็คแบตเช็คอะไรก็ตามเช็คปลั๊กพวกนี้มันขึ้นเองผมไม่ได้เปลี่ยนโหมดเลยเห็นไหมครับ ใครที่ใช้มิเตอร์ไม่เป็นซื้อตัวนี้เลย <laughs> ผมไม่รู้ว่ามันราคาเท่าไหร่นะเดี๋ยวผมขึ้นลิงก์ปักตะกร้าให้นะ ผมดูผมยังตกใจราคาเลยนะ มันห้าร้อยกว่าบาทเนี่ยถ้ามันห้าร้อยกว่าบาท แล้วมันวัดได้ auto แบบนี้เราไม่ต้องมาปวดหัวในการปรับโหมด ผมว่าห้าร้อยกว่าบาทก็ยังคุ้มเลยนะ แต่ถ้ามันลดราคาเหลือราคาร้อยกว่าบาท ซื้อ ถ้ามันถ้ากดตะกร้าแล้วมันจ่ายตังค์ร้อยกว่าบาทแล้วได้มิเตอร์ตัวเนี้ยสำหรับคนที่สนใจจะซื้อมิเตอร์มาใช้งานนะครับ โหมดพื้นฐานแค่นี้ชีวิตประจำวันเราใช้แค่นี้นะครับเผลอๆย่านโอห์มเราไม่ได้ใช้ด้วยเราใช้แค่วัดปลั๊กไฟบ้าน วัดถ่าน แล้วก็วัดสายไฟแค่นี้ชีวิตประจำวันเราเกิดยันตายเราวัดแค่สามโหมดแค่นี้พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นมิเตอร์ตัวนี้ ถ้ามันร้อยกว่าบาทจริงๆนะ ซื้อเลย ซื้อเลย <laughs> สมัยก่อนร้อยกว่าบาทไม่มีทางเผลอๆไฟแบ็คไลท์มันยังไม่ได้เลยนะครับ ต้องมาหมุนเดี๋ยวแบบหมุนมั่วถูกมั่งผิดมั่งวัดแล้วฟิวขาดวัดแล้วมันพังนะสมัยก่อนนะใครเคยซื้อถ้าใครเคยเล่นมิเตอร์สมัยก่อน โอ้ทำไมมันไม่ทำมาตั้งนานแล้วแล้วมันราคาไม่โคตรถูกอ่ะห้าร้อยผมว่ายังถูกนะถ้าใครซื้อถ้าราคาเต็มมันนะเออแล้วแบบตัวเล็กแค่เนี้ยเฮ้ยอยู่ในฝ่ามือแค่เนี้ย จอมองเห็นชัดเจน แล้วมีไฟแบ็คไลท์แล้วมีไฟฉาย แล้ววัดไอ้นี่ได้อีก เช็ค หาไฟแบบนี้โอ้โห <laughs> ซื้อเถอะ